สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับโมช่องโมมากิน Channel นะคะ ตอนนี้นะคะ เหมือนความฝันโมเป็นจริงแล้วค่ะ โมเคยดู YouTube อยู่ช่องช่องหนึ่งนะคะ แบบเขาถ่ายร้านข้าวแกงบุฟเฟ่ต์น่ากินมากๆนะคะ แต่อยู่กรุงเทพค่ะ วันนี้นะคะ โมมาอยู่ที่กรุงเทพนะคะ แล้วก็จะมาร้านนี้เลยค่ะ ซึ่งบอกว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ ขวัญใจพี่ไรเดอร์แล้วก็แท็กซี่ต่างๆนะคะ นั่นก็คือร้านข้าวแกงบุฟเฟ่ค่ะ 40 บาทนะคะ ร้านนี้นะคะเขาอยู่ที่สวนลุมแถวประตู 8 ค่ะ อยู่แขวงลุมพินีนะคะ เขตปทุมวันกรุงเทพค่ะ จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะไปค่ะสวัสดีพ่อค้าด้วยนะคะ กำลังผัดเลยทุกคนค่ะนี่ อันนี้เมนูเป็นเหมือนแบบ
ลูกชิ้นปลากราย
ลูกชิ้นปลากายนะ นี่ค่ะ ทำอยู่ตลอดเลยนะคะ แล้วก็กับข้าวนี่คือแบบฟูๆตลอดเลย นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
มีข้าวผัดด้วย
มีข้าวผัดด้วยนะคะ ลูกค้ามาไม่ขาดสายเลยจ้า นี่ ฮะ นี่ มีกับข้าวหลากหลายเลยนะคะ 2 4 6 8 10 12 มี อุ้ยมีต้มยำปลาแซลมอนด้วยทุกคน นี่ค่ะ นี่ต้มยำปลาแซลมอนนะคะ นี่ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะคะ พี่มากินบ่อยไหมคะ
บ่อยครับ
เป็นร้านประจำเลยใช่ไหม
ครับผมรับประจำเลยครับ
ทุกวันเลย พี่ทำงานอะไรอะคะ
ครับผม ทำงาน manager ครับผม
อ๋อ Messenger นะคะ ขออนุญาตซูมไปที่จานได้ไหมอะ นี่ค่ะทุกคนหนึ่งอิ่มนะคะ ขอบคุณค่ะ อันนี้คือข้าวแบบให้หม้อกันเบิ่มๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะทุกคน ข้าวสวยไม่พอนะ มีข้าวผัดด้วย อ๋อ น้ำดื่มก็ตักได้ฟรีเลยนะ ร้านนี้เขาขายตั้งแต่6 โมงเช้าแล้วนะคะทุกคน อันนี้เป็นผัด เครื่องในเนาะ เครื่องในถั่ว ผัดวุ้นเส้นจ้า เนี่ยน่ากินนะ เดี๋ยวโมทานผัดวุ้นเส้นนะคะ อันนี้เป็นแกง ปลานะคะ แกงปลา ผัดปลาแซลมอนนะคะ อันนี้เป็นผัดบวบใส่ไข่จ้าทุกคน
ขึ้นกระเป๋า
อันนี้นี่
เป็ดย่างผัดกระเทียม
เป็ดย่างผัดกระเทียม เป็ดย่างผัดกระเทียมนะคะทุกคน40 บาทมีเมนูเป็ดย่างด้วย นี่ค่ะผัดบุ้งใส่หมู3ชั้นนะคะ อันนี้เป็น
หน่อไม้กับหอยแมงภู่
หน่อไม้หอยแมงภู่ โอ้โห สุดยอดมากๆเลยค่ะ อันนี้ผัด ถั่วงอกใส่เต้าหู้ นะคะ แล้วเมื่อกี้นี้เห็นนี่ค่ะผัดปลากายนะคะ นี่ ผัดตับใส่ผักจ้า นะ และที่เห็นอลังการมากเลยตอนนี้นะคะ ที่เห็นอลังการมากเลยนี่ค่ะ ต้มยำปลาแซลมอนนะคะ สวัสดีพ่อค้าด้วยนะคะสวัสดีครั้งหนึ่งค่ะนี่ตอนนี้กำลังทำผัดวุ้นเส้นเลยจ้าทุกคนค่ะ
ครับ ครับ
นี่เป็นกระทะใบใหญ่เลยนะคะผัดวุ้นเส้นใส่ไข่ นะคะ พ่อค้าทำไมถึงแบบว่ามาขายเป็นบุฟเฟ่ต์อะคะ
อ๋อคือว่าเราอยากจะช่วยเหลือกันแค่นั้นเองครับ
ค่ะ
ว่าเราก็เห็นช่วงนี้มันหาเงินก็ลำบากด้วยนะครับ
ค่ะ
ช่วยๆกันหน่อยครับ
อืมค่ะมีอะไรก็ช่วยๆกันเนาะ
ครับผม
ค่ะพ่อค้าชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อบอลครับ
บอล คุณบอลนะคะเดี๋ยวเราดูคุณบอลทำกับข้าวกันนะคะขายมาประมาณ12 ปีแล้วเนาะ
ครับผม
ปิดวันจันทร์นะคะ
หยุดทุกวันจันทร์นะครับ
ค่ะ เปิดตั้งแต่6 โมงเช้า
ยันบ่าย 3 โมงครับ
ถึงบ่าย 3 โมงนะคะ นี่ค่ะ ทำวันละกี่เมนูอะคะ
เยอะอย่าง เยอะ
โดยประมาณ
ขั้นต่ำมาประมาณ75กระทะต่อวัน
75 กระทะต่อวัน
ครับ
โอ้โห75 กระทะต่อวันนะคะทุกคนค่ะ น่ากินค่ะ เมื่อกี้ลองชิมแล้วอร่อย อ๋อ
อันนี้ให้เส้นมันจะ ละลายเส้นกัน
ค่ะ
เป็นไขเป็นมัน น้ำมันแห้งไม่ได้ก็เสร็จแล้วครับ
อ๋อถ้าแห้งหน่อยก็คือเสร็จแล้วนะคะ นี่เสร็จแล้วจ้ะ ใส่ไหนจ๊ะ โน่นใส่ไปแล้วจ้ะ นี่ค่ะ ปี๊บ ไปแล้วจ้า นี่น่ากินมากค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวดูสักอีกหนึ่งเมนูนะคะ
อ่า
ผัดวุ้นเส้นจ้า
อ่า
นี่ค่ะพ่อค้าเขาก็ล้างกระทะทุกครั้งนะคะ ข้าวหุงวันละกี่หม้อจ้ะพ่อค้า
4 ไป 5 หม้อต่อวัน
4-5 หม้อต่อวันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกับข้าวกันนะคะเริ่มจากใส่น้ำมันค่ะ ใส่ลงไปนะคะ
แต่ไม่เยอะเพราะเป็ดมัน มีมันติดกับตัว
ค่ะอ๋อเป็ดมีมันติดนะคะ ก็เลยใส่ไม่มากเท่าไหร่ ใส่กระเทียมจ้า
นี่มันหอม
ค่ะ ผัดให้มีความหอมนะคะ
อ๋อตามด้วยน้ำตาล
ตามด้วยน้ำตาลค่ะทุกคนค่ะ
ตามด้วยก็ผมกะดูวันละประมาณสัก4 ช้อน
ประมาณ4ช้อน ประมาณ4ช้อนค่ะกะเอานะคะ อร่อยอร่อยเมนูนี้ค่ะใครมาก็ ชอบตักเมนูนี้นะคะ
มัน
ใส่น้ำค่ะ
จะกินเล็กๆ
ใส่น้ำนิดหน่อยนะคะทุกคนค่ะ
ซอสปรุงรส
ค่ะ ใส่ซอสปรุงรสจ้า
ประมาณ2 ช้อน โอ้สักช้อนหนึ่ง
ชูรสนะคะ
รสดีครึ่ง
ค่ะ
นี่มาจาก ตาย
เกลือนะคะ ใส่ลงไปแล้วจ้า
แล้วก็ เป็ดที่สำรองไว้
ค่ะ เป็ดที่รวนไว้ใช่ไหมคะ
นี่เราก็สั่งมาเรียบร้อย
นี่ เป็ดมาแล้วจ้ะ
นี่เป็ดลงไป
อ๋อนี่ใส่ลงไปเลยค่ะ อันนี้คือเป็ดสุกมาแล้วเนาะ
ครับที่เขาย่างมาแล้ว
ที่เขาย่างมาแล้วนะคะ อุ้ย ใหม่ๆน่ากินมาก หอมเลยค่ะพ่อค้า
ครับ แล้วก็อุ่นใส่น้ำหน่อยนะให้มันเข้ากับ
ค่ะ
เนื้อเป็ดครับ
ใส่น้ำนิดนึงนะคะ ให้มีความเข้ากันกับเป็ดนะคะ
ไอ้เครื่องที่เราผัดอย่างเดียวมันเข้าในตัวเป็ด
ค่ะ อืม
หรือถ้าอยากให้มันสีสวยก็เพิ่มซอส
อ๋อซอส
ดำ
ดำหน่อยนึงค่ะ เพิ่มสีสันเนาะ
ครับ
นี่เพิ่มสีสันค่ะ นี่ เมนูนี้นี่ทำทุกวันเลยไหมคะ
เกือบทุกวันครับ
เกือบทุกวันเลยนะจ๊ะ นี่ สีสวยแล้ว นี่
ด้วย
ค่ะ
ให้มืดน้ำมันหอย
ค่ะ ปิดท้ายด้วยน้ำมันหอยจ้าทุกคน นี่ สูตรความอร่อยนะคะ นี่
มัน ข้นหน่อย
ค่ะ น่าทานค่ะ เสร็จแล้วผักนะคะ เป็นไรคะ ใบขึ้นช่ายเหรอคะ
ครับผม
ใบขึ้นช่ายนะคะ
เราโรยหน้า
โรยหน้า อ๋อ
เสร็จแล้วจ้า
ใช่ นี่ค่ะ ปึ๊บ ใส่ไปแล้ว
ไม่รู้ขับรถอยู่มาราชบูรณะ
น่ากินไหมคะทุกคนคะ นี่ โรยใบผักไปนะคะ ร้อนๆเลยค่ะทุกคนค่ะ นี่ น่าทานมาก นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ เมนูนะคะนี่ โอเค น่าทานมาก ลูกค้าก็ตักกันนะคะ เป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ คือหยิบอะไรก็ได้ ต่อไปทำเมนูอะไรจ๊ะ
ผักบุ้งครับ
ผัดผักบุ้งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเมนูผัดผักบุ้งกันนะคะ นี่เริ่มจากใส่กระเทียมจ้า อ๋อ พ่อค้าทำเรื่อยๆเลยเนาะ
ครับผม
ทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ
ใส่ได้นะครับ
ผัดกระเทียมค่ะ
น้ำตาลประมาณ
ใส่น้ำตาลจ้ะ
2 ไป3 ช้อน
ใส่ไปแล้วจ้าทุกคนค่ะ ค่ะ
แล้วก็อันนี้แกงเลยครับ
จ้ะ อะไรจ๊ะหมู ค่ะ
ต้มแล้วกินแล้ว อะไรก็แล้วแต่
อืม
สามชั้นต้ม
สามชั้นต้มนะคะ นี่
บางวันก็เป็นหมูกรอบบางวันก็เป็นหมูสามชั้น
อ๋อบางวันก็เป็นหมูกรอบด้วยนะคะแล้วแต่วันเนาะ 75กระทะทุกคนค่ะ แล้วคือบุฟเฟ่ต์ตักเท่าไหร่ก็ได้นะคะจนกว่าจะอิ่มนะเดินมากี่ครั้งก็ได้เหรอคะพ่อค้า
จ้า
เดินมากี่ครั้งก็ได้นะ
ปรุงรส
ชูรสค่ะ
ก็รสดีน้อยนะ
รสดีค่ะ
ซอสปรุงรส
ซอสปรุงรสค่ะ
และเต้าเจี้ยว
ค่ะ เต้าเจี้ยวผัดผักบุ้งต้องใส่เต้าเจี้ยวนะคะทุกคนค่ะนี่ ผัดค่ะ พริกค่ะ นี่ ใส่พริกนะคะ แค่นี้ก็น่ากินแล้วอะ <laughs> หอมเต้าเจี้ยวเลยหอมเต้าเจี้ยวขึ้นมาเลยนะคะ
ดูอยู่ฮะดูอยู่
อ๋อขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะนี่นะคะ
ครับ
นี่เจอ FC นะคะถ่ายได้ไหมคะ
อ๋อไม่เป็นไร
เอาไม่ถ่ายนะโอเคเจอ
ขอบคุณครับ
FC นะคะทุกคน โมมีโอกาสเข้ามากรุงเทพเลยมาถ่ายร้านนี้ค่ะ
อ๋อเหรอฮะอ๋อ
ชอบตั้งนานแล้วร้านนี้
อ๋อเหรอ
ค่ะ ผักบุ้งค่ะ ว้าว นี่ คือวัตถุดิบนี่คือจะหั่นจะต้มมาแล้ว
ใช่แล้วคือเราล้างสำรองไว้ว่า
นะคะ ล้างมา
แล้วก็แขวนไว้
ค่ะล้างเสร็จ
พาน้องมาเลี้ยงบุฟเฟ่ต์
ล้างเสร็จอะไรก็นั่นแล้วนะคะนี่ค่ะ ว้าว
แรงไฟครับ
ค่ะ
ไฟอ่อนมันข้าวบุ้งมันจะดำ
อ๋อถ้าไฟอ่อนผักบุ้งจะดำเหรอคะ
ครับผม
อ๋อเมื่อสักครู่นี้เขาเร่งไฟนะคะ มีเทคนิคการผัดด้วยนะอ๋อ แม็กช่วยเอากล้องถ่ายให้หน่อยค่ะ ถ่ายเป็นถ่ายรูปอะ แนวนอนทำหน้าปกอะสวยๆ ก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะทุกคนค่ะ นี่อยากจะให้ดูนะคะโอ้โห นี่ค่ะ ลูกค้ามาแบบนี่ค่ะเยอะมากๆเลย ข้างนะคะ วันนี้ได้ดูหลายเมนูเลยนะคะเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะทุกคน
ผักบุ้งยังเขียวอยู่
นี่ค่ะ ผักบุ้งยังสีสวยอยู่เลย นะคะ นี่ จ้ะเอาไปใส่แล้วนะคะ ผัดผักบุ้ง นะคะ น่ากินไหมคะน่ากินมาก นะคะ พ่อค้าก็จะดูว่าอะไรพร่องนะคะก็จะได้ทำอีกนะคะ น่ากินมากทุกคนนี่ ค่ะเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ
เออ พอละ40 บาทกินซ้ำนี่ล่ะ ก็ พอ40 บาทกินซ้ำนี่นะ
เรื่องข้าวมันทองนะข้าวมันอะไร
ก็พรุ่งนี้เหมือนกันครับ
<laughs>
ยกตัวอย่างมันก็แบบแกเขายี่จะไป ก็เลยติดจาง
ห้องจะ ขาดนะ
มาไกลๆมากินผัดวุ้นเส้นเลยเนาะ
เออถ้าอยู่แล้วมันตัดไป
โอนผักว่าอะไรเลย
ช่วงนี้มาไม่ได้เบียร์ได้งานเลยไม่กินเขาเจอ
แม่น
แล้ว
อืม ตอนนี้เขาปรับเป็น 45 บาทแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นบริเวณที่นั่งนะคะ มีทั้งสองฝั่งเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็จอดรถด้านข้างได้นะคะ ข้างๆอะค่ะ เนี่ยติดถนนเลยค่ะ ด้านนี้ก็เป็นที่กินข้าวเหมือนกันทั้งสองฝั่งเลยนะคะ หรือว่าอันนี้อีกร้านหนึ่งนะ อ๋อ โทษนะคะ อันนี้ที่กินข้าวของอีกร้านหนึ่งเหรอคะหรือว่าร้านนี้ เอาร้านเดียวกันเลยนะคะ อ๋อ นี่ อันนี้ที่กินข้าวอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ทุกคนค่ะ ฮะ กับข้าวหลากหลายมากๆเลยจ้า มีข้าวผัดน้ำพริกน้ำปลานะคะ จะสั่งกี่อย่างก็ได้นะคะ จะตักกี่อย่างก็ได้นะคะ กินให้อิ่มอ่ะ 45 บาทนะคะทุกคนค่ะ แล้วจ้า แกงมาใหม่จ้าทุกคน ว้าว แกงมาใหม่เพียบพร้อมนะคะ แล้วก็มีปลาเล็กปลาน้อยด้วย นี่ค่ะ <laughs> นี่ ร้อนๆเลย อุ๊ย เหมือนต้มแซ่บต้มโป๊แตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รสชาติดีเลยนะคะ เป็นแบบรสเปรี้ยวเลยอ่ะ ชอบ แซลมอนก็อร่อย ผัดวุ้นเส้นค่ะ โมชอบผัดวุ้นเส้น รสชาติหวานหอมนะคะ ผัดกะเพราค่ะ คุ้มค่ะทุกคนอิ่มคุ้ม บุฟเฟ่45 บาทคุ้มมากๆ เดี๋ยวลองชิมเป็ดกระเทียมกันค่ะ กับข้าวเขาทำไปเรื่อยนะเติมไปเรื่อยๆเลยค่ะ อะไรพ่องเติมอะไรพ่องเติมนะคะ รสชาติเข้มข้นเป็ดอร่อย เดี๋ยวจะไปตักเป็ดเพิ่มนิดนึงอร่อยค่ะ แซลมอน ต้มแซ่บ โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้โมขอลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย